ซึ่งอีก option หนึ่งเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนวิธีการออกแบบแต่ผังยังเป็นผังรูปแบบเดิมเนาะซึ่งเอาจริงผังแบบนี้ครับมันใช้งานยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้วยความเสียดายบ้านเนี่ยครับเราก็เลยต้องออกแบบตามพื้นที่นี้ไปก่อนนะครับจากผังนี้นะครับห้องทำงานจะอยู่ตรงติดกับโรงจอดรถเลยเป็นห้องทำงานที่อยู่ในสวนเลยนะครับประเด็นที่จะมีก็เหมือนเดิมเลยความเป็นส่วนตัวของบ้านหลังนี้จะถูกตัว L เนี่ยครอบไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นผังที่ไม่ work เท่าไหร่นะฮะประมาณ9ล้านกว่านะครับเกือบ10ล้าน5ห้องนอนนะครับ6ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวใหญ่ห้องเก็บของทั้งหมดที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
อย่าลืมกด subscribe
สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเราร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับและทุกวันเสาร์เรามีนัดกันจะเอาแบบบ้านที่ทีมงานสถาปนิกบ้านๆเนี่ยครับออกแบบมาแชร์ไอเดียนะครับมาระดมความคิดกันว่ามีอะไรจะเสริมเติมแต่งให้บ้านหลังนี้ครับมันสวยมากกว่านี้ดีมากกว่านี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับซึ่งอีก option หนึ่งเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนวิธีการออกแบบแต่ผังยังเป็นผังรูปแบบเดิมเนาะซึ่งเอาจริงผังแบบนี้ครับมันใช้งานยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้วยความเสียดายบ้านเนี่ยครับเราก็เลยต้องออกแบบตามพื้นที่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอีก option หนึ่งนะครับ option นี้ฮะเราก็จะออกแบบเป็นสไตล์แบบรีสอร์ทเหมือนเดิมนะครับโดยที่เราจะเปิดคอร์ดอยู่ตรงกลางนะครับ option ตรงนี้จากทางเข้าเดินเข้ามาเนี่ยครับเราก็จะไปสุดที่ห้องเก็บของด้านหลังเหมือนเดิมแต่เราก็จะมีโรงจอดรถไว้ตำแหน่งใกล้ๆเดิมนะครับแล้วเราก็ขยับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยครับเอาไว้ด้านหน้าแล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาแบบเพิงๆแบบนี้นะครับตัวนี้จะให้ feel เป็นแบบเหมือนรีสอร์ทเลยเราจะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับห้องนอนเจ้าของบ้านเนี่ยครับก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยจากผังนี้นะครับห้องทำงานจะอยู่ตรงติดกับโรงจอดรถเลยก็แยกส่วนออกมาเลยครับเป็นห้องทำงานที่อยู่ในสวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะแยกตัวบ้านกับห้องทำงานออกชัดเจนนะครับห้องเก็บของเนี่ยจะวิ่งเข้ามาสุดแล้วก็จะขยายมาฝั่งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอนาคตจะขยายไม่มีประเด็นที่จะมีก็เหมือนเดิมเลยความเป็นส่วนตัวของบ้านหลังนี้จะถูกตัว L เนี่ยครอบไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นผังที่ไม่ work เท่าไหร่นะฮะห้องทำงานเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนจะเป็นรูปตัว L วิ่งนี้แล้วก็ take view ไปตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นผังที่ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าเราจะสามารถใช้พื้นที่กับบ้านเดิมเนี่ยได้ค่อนข้างดีแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมก็ปรึกษาดูว่า บ้านหลังนี้ครับถ้าเราเก็บไว้แล้วเราใช้ประโยชน์เนี่ยผมว่าสนับสนุนให้เก็บไว้นะครับแต่ถ้าเราเก็บไว้แล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาเนี่ยครับ ผมอาจจะขอเปลี่ยนผังใหม่โดยวิธีการที่เราอยากอาจจะวางตัวบ้านเนี่ยครับให้อยู่ในแนวนี้เลยนะครับให้ take view มาทิศทางนี้เลยเห็นไหมฮะถ้าสมมุติเราวางบ้านในทิศทางนี้ได้ครับเราจะเหลือพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะไปทำออฟฟิศใหม่จะไปทำโกดังเก็บของใหม่มันก็น่าจะ work กว่าเอาโกดังเก็บของเนี่ยไว้ด้านหลังใช่ไหมผมก็เลยอาจจะเสนอเขาแบบนี้แต่เราออกแบบใน2 option ก่อนนะครับ option เนี้ยฮะเราออกแบบว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยพื้นที่ของ option A กับ option B เนี่ยครับพื้นที่ option A เนี่ยพื้นที่อยู่ประมาณสัก315ตารางเมตรนะครับสระว่ายน้ำอีกประมาณ 6-70 ตารางเมตรนะครับโรวมๆแล้วเนี่ยครับจะออกมาประมาณนะ9ล้านกว่านะครับเกือบ10ล้านนะครับในพื้นที่ของพื้นที่บ้านทั้งหมดนี้นะครับโดยที่มี5ห้องนอนนะครับ6ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวใหญ่ห้องเก็บของทั้งหมดที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับก็รายละเอียดอยู่ประมาณสัก10ล้านหน่อยๆนะครับใน option A แล้วก็ใน option B นะครับก็อยู่พื้นที่ตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ230ตารางเมตรนะครับมีสระว่ายน้ำอยู่อีกใกล้เคียงกันพื้นที่เท่ากันแล้วก็มีพื้นที่ออฟฟิศนะครับที่แยกออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวนี้ก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงเพราะว่าพื้นที่หายไปประมาณ100ตารางเมตรนะครับ115ตารางเมตรอันนี้ก็เป็นความแตกต่างสำหรับ2บ้านนี้แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าในครั้งต่อไปนะครับเราจะไปสอบถามเจ้าของบ้านก่อนระหว่าง2หลังเนี่ยครับชอบแบบไหนมากกว่ากันแล้วก็มีทิศทางในการใช้ไอ้ตัวอาคารข้างหลังเนี่ยแบบไหนถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยครับเราอาจจะ เอาเขาออกไปเลยแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้ครับมันมีความร่มรื่นความโปร่งการใช้ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยได้คุ้มค่ามากกว่านะครับถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายเพราะว่าอาคารสร้างมาแล้วนะครับแต่อาคารก็ค่อนข้างเก่าแล้วถ้าไปปรับปรุงไปรีโนเวทอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับเท่ากับเราสร้างใหม่นะฮะแล้ววิธีการไปรื้อถอนเนี่ยครับถ้าบ้านหลังนี้ครับมีบ้านเลขที่อยู่แล้วเราอาจจะต้องไปขออนุญาตรื้อถอนซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีขั้นตอนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ยากอะไรนะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงได้ข้อสรุปได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบ้านหลังนี้จะจบลงในแบบไหนสำหรับเพื่อนๆในเพจครับชอบหลังไหนครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในหลังถัดไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปบิวเจ้าของบ้านให้ทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าเราทุบบ้านเก่าทิ้งเนี่ยเราจะได้ข้อดีและข้อเสียอะไรมาบ้างนะครับมี5ห้องนอนแน่นๆเลยนะครับแล้วก็มีห้องทำงานที่มีห้องเก็บความลับเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าไม่มีใครรู้นะครับว่าบ้านหลังนี้ฮะมันมีห้องเก็บความลับก็จะไม่มีใครรู้นะฮะแต่วันนี้บอกแล้วเนี่ยจะเป็นความลับไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับภาพรวมของบ้านหลังนี้เนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้